สวัสดีดีสวัสดิ์เพื่อนๆนะครับ วันนี้วันเสาร์นะ วันนี้ผมมาถ่ายคลิปคันนี้เพิ่มนะครับ เรื่องรายละเอียดอัปเดตการตกแต่งล่าสุดไป นะครับ รถคันนี้ก็อยู่กับผมมานานแล้วแหละ เป็น Yamaha Tmax 530 นะครับ รถปี 2013 ในเล่ม นะครับ แล้วก็ ผมมาทำ custom ใหม่ทั้งคันนะครับ จริงทำมานานมากคันนี้ ถ้าถามว่าทำมา น่าจะเกือบ10 ปีแล้วแหละ นะครับ ตั้งแต่ได้รถมานะครับ ก็ตกแต่งใหม่หมดนะ ตีถังน้ำมันใหม่ หม้อน้ำเปลี่ยนทรงหม้อน้ำใหม่นะครับ รายละเอียดเนี่ยเราจะเจาะลึกกันแบบนี้เลยนะครับ เรื่องของตัวถังก่อนนะครับ เราใช้แค่เฟรมตัวนี้นะ เฟรมหลักของเขานะครับ ใช้แค่เฟรมหลักกับเครื่องนะที่ยังเป็นของเดิมนะ เฟรมหลักเครื่องชุดสวิงอาร์มหลัง นอกนั้นไม่ใช่ของ ไม่มีอะไรเป็นของเดิมเลยนะครับ ที่บอกว่าไม่มีอะไรของเดิมเลยคือ1นะครับหม้อน้ำ T-Max เนี่ยมันจะเป็นแนวนอนนะครับ ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ มันใส่ไม่สวยอยู่แล้ว ก็ไปเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำแนวตรงนะ แนวตรงลงมานะครับ ก็แนวผอมตรงลงมาแทนแนวกว้างนะครับ ระบายความร้อนดีไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับหม้อน้ำใหม่ แล้วก็ตีอกตัวนี้ใหม่ อันนี้เป็นงานเหล็กนะครับ ตีอกเป็นทรงเหมือนทรงแดกนะครับ เพื่อให้ไม่งั้นมันดูไม่สวยอะ่ะ มันดูโบไปตรงช่วงนี้นะครับ ตัวเฟรมหลังเนี่ยถอดของเดิมทิ้ง แล้วก็สร้างเฟรมใหม่เป็นเฟรมเหล็กนะครับ อันนี้เป็นท่อนเหล็กเลยนะ มีการดัดท่อนเหล็กทำเฟรมใหม่ทำเปลตัวนี้ใหม่หมดเลยนะครับ ไปถึงด้านหลังเลยนะครับทำเฟรมใหม่ และถังน้ำมันอยู่ไหน ถังน้ำมันไม่ใช้ครับ เอาออกครับ เพราะถังน้ำมัน T-Max เนี่ยมันสูง เจอบอกไปอีกก็สูงประมาณนี้เลยนะครับ เราตีถังน้ำมันใหม่อยู่ในนี้นะครับ ถังน้ำมันใหม่เนี่ยจะอยู่ตรงช่วงนี้นะ ช่วงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อท่อมาด้านหลัง ท่อเติมน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นรถจะเตี้ยลงกว่า T-Max ปกติค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ความสูงจาก เบาะถึงพื้นเนี่ย นิดเดียวเองสั้นมากนะครับ คือคนสูง 150 ขับได้แล้วกันนะครับ เหยียบเต็มเท้าได้ด้วยนะครับ ที่บอกว่า เนี่ย ของเดิมมีแค่เฟรมเครื่องแล้วก็ชุดสวิงอาร์มแล้วก็มีล้อที่เป็นเดิม <laughs> นะครับท่อเสียเนี่ย ใส่ของตัว LeoVince นะครับ นี่เป็นท่อแท้ LeoVince GP Pro รุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น rare item เป็นท่อตรงรุ่นของ T-Max นะครับ เป็นท่อทรงหอยงวงช้างนะครับ อันนี้เป็นท่อแต่งนะ เป็น full นะครับ นี่ มาตั้งแต่คอยันปลายเลย นะครับ ตัว silencer ยังไม่ถอดออกนะครับ ถอดออกนี่โคตรดังเลยท่อใบนี้นะครับ เป็นสแตนเลส นะเป็นสแตนเลสทั้งใบนะครับสวยนะครับนี่หูยึดเขาเป็นคาร์บอนเลยนะ นะครับฝาครอบเครื่องแล้วก็เปลี่ยนเป็นของไรเดอร์ให้มาดูสวยงามมากขึ้นนะฝาครอบเครื่องตัวฝั่งนี้ แล้วก็เดินสายเบรกเป็นสายถักใหม่ทั้งคันนะครับจานดิสหลังเปลี่ยนเป็นของ Arashi ปั๊มเบรกเป็นปั๊มเบรกเดิมเนาะแล้วก็ล้อทำเป็นสี ทองมาเชสนะครับนี่ทะเบียนนะให้ทะเบียนนี้ไปด้วยนะสำหรับคนที่ซื้อคันนี้เดี๋ยวราคาบอกท้ายคลิปแล้วกันทะเบียนสวยนะครับหมวดก็สวยนะออง111นะครับเลขหมวดเก่านะครับไฟท้ายนะครับเห็นแบบนี้มีไฟท้ายนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะไฟเลี้ยวทางซ้ายทางขวามีไฟเบรกเรียบร้อย ยางใหม่ลงถนนน่าจะไม่เกิน150 โลตั้งแต่เปลี่ยนยางมาแบบนี้ดีกว่า นะครับตั้งแต่เปลี่ยนยางมาเนี่ยวิ่งไม่ถึง150 โลแน่นอนคันนี้จอดมากกว่าฝาน้ำมันเราใส่เป็นของโรเลนแซนนะครับนี่เปิดน้ำมันเติมตรงนี้นะหมุนปิดหมุนเปิดก็จะมีท่อวิ่งไปที่ถังน้ำมัน ตูดมดได้ตีใหม่เป็นเหล็กนะครับเป็นงานเหล็กทั้งหมดนะทนๆยาวๆเลยแล้วก็เบาะทำใหม่นะครับตีโครงเบาะใหม่ไล่มาถึงด้านหน้าไล่ไปถึงตรงช่วงนี้อันนี้เป็นเบาะนะครับนุ่มๆเนี่ยทำตีแผ่นเหล็กนะครับแล้วก็ทำโครงแล้วก็ทำเป็นเบาะยาวมาเลยนะครับ สายพานเดิมอยู่แล้วแล้วก็ไอตัวครอบตัวนี้เป็นของไรเดอร์นะครับพวกนี้เป็นของไรเดอร์นะครับเป็นของแต่งเขาน่ะนะครับพวกครอบบางสายพานก็เอาเดิมออกแล้วก็ใส่เป็นตัวอลูมิเนียมให้โชว์ล้อนะ ป้ายทะเบียนนี่อาจต้องมีตรงนี้นะเพราะว่ามันไม่มีจุดยึดแล้วเพราะว่าตูดมันตูดมดนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร พักเท้าก็ใส่เป็นของแบบนี้ให้นะเป็นของแต่งมันก็พับได้ แล้วก็กางได้ผมว่าเหยียบสบายเท้าดีนะครับคือถ้าเกิดจะปรับตำแหน่งก็ไปทำขาปรับตำแหน่งได้ตรงช่วงนี้นะไม่ได้ยากอะไรนะครับ มาถึงด้านหน้าเบรกเราใช้เบรก Brembo M4 เลยนะครับ ถ้าเบรกเนี่ยเต็มๆอยู่แล้วเพราะว่ารถทำมาวิ่งไม่เกิน150 โล จานเบรกคู่หน้าก็เป็น Arashi นะครับ บังโคลนหน้าเหมือนกัน ตีบังโคลนใหม่นะครับนี่เป็นงานเหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติกนะเป็นงานเหล็กนะครับตีบังโคลนใหม่เลยให้มันเข้ากับตัวอกล่างแล้วก็ตูดนะครับไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นไฟกลมเป็น LED นะครับไฟสูงไฟต่ำมีขาปรับได้นะปรับสูงต่ำ นะครับรายละเอียดรถก็ประมาณนี้ด้านบนเนี่ยจะมีปลายแฮนด์ของ Rizoma นะครับมีตุ้มปลายแฮนด์ที่มีไฟเบรกไฟเลี้ยวในตัวไฟหรี่และไฟเลี้ยวในตัว เบรกคู่บนนะครับเป็น Brembo Racing นะครับ19 กับเบอร์ 16 นะครับมาตรฐานของ T-Max สมัยก่อนสายเบรกเป็นสายถักทั้งคันนะครับประกับคันเร่งนะครับเป็นประกับคันเร่งแต่งแล้วนะครับนี่เป็นประกับคันเร่งแต่งนะครับนี่ป๊อกป๊อกปุ่มสตาร์ทอยู่นี่นะ แล้วก็แตรมีนะครับ มีแตรไฟเลี้ยวอยู่นี่นะ อันนี้ผมไว้อุปกรณ์ไว้ยึดโทรศัพท์ แล้วก็ยึดกล้องเวลาขับนะ เรือนไมล์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ มีรีโมท ผมไม่น่าจะทานหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเปิดเป็น manual อันนี้เป็นวัดโวลต์นะครับ ติดตั้งตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย ตัวแฮนด์ตัวนี้เป็นของ Ys'Gear นะครับ คือของตรงรุ่นของ T-Max นั่นเองนะครับ เป็นแฮนด์ Ys'Gear ถ้าเพื่อนๆไป search ดูเนี่ย Ys'Gear เนี่ยเขาจะทำพวกของแต่งเยอะนะครับของญี่ปุ่นนะครับแฮนด์ตัวนี้ของ Ys'Gear แล้วก็ คันนี้โช้คหน้าโช้คหลังไม่ใช่โช้คเดิมนะครับ คันนี้โช้คหน้าโช้คหลังเป็น Ys'Gear นะครับ Ys'Gear เนี่ยมันจะเป็นโช้คแต่งนะครับ เป็นโช้คที่มันโหลดเตี้ยมาจากโรงงานเลย มันจะโหลดแม้กระทั่งตัวกระบอกโช้คบนเลยนะ แล้วก็กระบอกโช้คล่างนะครับ ระยะเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวโช้คเดิมนะครับ ทั้งโช้คหลังแล้วก็โช้คหน้า คันนี้เลยเตี้ยนะ คันนี้เลยเตี้ย แต่ผมก็ใส่ขาตั้งคู่ไว้นะ เผื่อไว้ service นะครับ ก็ ถ้าไม่ ก็เวลามันก็มีขาตั้งคู่มันก็ดีกว่าไม่มีแหละ เวลา service เวลาอะไรมันก็สะดวกนะ จอดขึ้นขาตั้งคู่ได้นะครับ แต่รถมันเตี้ย เวลาเอาขาตั้งคู่ขึ้นเนี่ยจะขึ้นยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่จับนะ มันต้องจับตรงนี้เลย ยกตรงนี้แล้วก็เนี่ยจับตรงนี้แล้วก็ยกขึ้น ใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าพอรถมันเตี้ยเนี่ยมุมองศาในการขึ้นขาตั้งคู่เนี่ยมันน้อยนะครับ แต่ว่าทรงมันก็โอเคแหละ ทรงมันก็สวยแหละนะครับ พอรถมันจะเตี้ยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เตี้ยมากขนาดที่ว่าขับไปแล้วมันจะติดลูกระนาดนะ ก็ เตี้ยกว่า T-Max เดิมๆแล้วกันนะครับช่วงพูดถึงช่วงล่างนะ ขาตั้งก็ เป็นขาตั้งที่เรา ทำให้มันเตี้ยลงตามระยะความเตี้ยของรถนะครับ ประมาณนี้นะ รายละเอียดของรถเนี่ยประมาณนี้ เครื่องยนต์เดิมนะครับ ไม่ได้มีการ modify อะไร แล้วก็ ชุดข้างก็เป็นชุดข้างเดิมก็ไม่ได้ modify อะไรเหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่นี่ใหม่อยู่แล้ว เปลี่ยนหลายรอบรถสายจอดนะ จอดแล้วก็ชาร์จชาร์จจนแบตเตอรี่พังก็เจอก็มีนะครับ เปลี่ยนแบตไป3รอบแล้วตั้งแต่ทำคันนี้มาจอดเนี่ย นะครับ ก็ คันนี้เป็นรถทะเบียนแท้นะครับ เป็นรถศูนย์นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้นะ ผมมีทำสวิตช์ซ่อนไว้ แต่ผมยังไม่ได้บอกนะว่าซ่อนตรงไหนนะครับ ไว้สำหรับเวลาสตาร์ทเนาะ มันเผื่อเวลารีโมทสตาร์ทมันใช้ไม่ได้ พอเปิดสวิตช์ on เนี่ย เห็นไหมครับว่าไฟท้ายมันก็จะติดสวยนะ สว่างอยู่นะ แล้วก็ตรงปลายแฮนด์เนี่ยผมใส่เป็นมีไฟ แล้วก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็นสีส้มนะครับ ช่วยในความการปลอดภัยในยามค่ำคืนเนาะ ไฟหน้าก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น LED แล้วก็วงแหวนตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับ ไฟสูงไฟต่ำไม่มีนะครับ เพราะว่ามันต่อไม่ได้ <laughs> ไม่มีสวิตช์ให้ใส่แล้วนะครับ แตรดังนะครับ เป็นแตรเดิม มาตราวัดนะครับ แสดงผลเป็น วัดรอบระยะความเร็วแล้วก็ น้ำมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไม่มีปั๊มติ๊กที่สามารถจะไปใส่มันได้นะเพราะถังน้ำมันมันเตี้ยนะครับวัดโวลต์อยู่ตรงนี้นะครับซ้อนอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงน็อตนี่เลยนะครับแอบไว้แต่เวลาขับก็มองเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับไฟเลี้ยวนะเวลาเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ย นี่ไฟเลี้ยวก็จะติดนะครับ กลางคืนสว่างอยู่นะไฟเบรกก็มีนะผมต่อไฟเบรกไว้ด้วยนะครับนี่เวลาเบรกนะ ประมาณนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่า อาจจะเร่งไม่ได้นะเพราะว่าผมขึ้นขาตั้งข้างไว้นะ เดี๋ยวรถมันพุ่งนะครับเนี่ยท่อเดิมๆนะ ยังดังอ่ะไอ้ท่อรุ่นนี้อ่ะท่อของตัวGP Pro ของ LeoVince เนี่ยดังมากนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งให้ดู นี่ ขึ้นไปนั่งก็ประมาณนี้นะ เนี่ยผมสูง178เนี่ยผมยืนได้สบายๆเลยนะไม่ต้องเขย่งนะครับนี่พักเท้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยว ขออนุญาต ดับเครื่องนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ เหม็นควันนะก่อน เดี๋ยวต้องถ่ายหลายคันนะครับอันนี้อยู่ในห้องแอร์นะ รถจอดในห้องแอร์อย่างดี เดี๋ยวเปิดระบายอากาศก่อน ระบายอากาศหน่อย โอเค เปิดพัดลมไปหน่อยให้มันช่วยระบาย กลิ่นเอาไว้ นะครับ ก็ทีแม็กคันนี้มันอยู่กับผมนานแล้วนะครับผมก็ขายในราคาที่ผมขาดทุนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ซีเรียสว่าจะต้องขายได้หรือเปล่านะเพราะว่า แต่มันก็จอดซะมากกว่าใช้อ่ะมันไม่มีโอกาสได้ใช้แล้วนะเดี๋ยวนี้ นะครับก็ขายให้สำหรับคนที่อยากจะได้มันนะครับคันนี้ผมเปิดขายราคา 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาทนะครับก็ทำไปเกินครับทำไปเกินต้องบอกอย่างนี้เลยว่าทำไปเกินมาก นะครับ ทำไปใส่ของแต่งไปสั่งโช้ค Ys'Gear ไป นะครับท่อ LeoVince เบรก Brembo นะครับบนล่างชุดบนชุดล่างนะครับแล้วก็ค่าทำเฉพาะ ตัวตีพวกงานเหล็กเนี่ยอลูมิเนียมหม้อน้ำใหม่เนี่ยโอ้ยอีกหลายตังค์เลยนะครับก็ทำขาดทุนเนี่ยราคานี้ 259,000 บาทใครชอบก็มาโดนไปนะครับผมสำหรับคำนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเขาเรียกว่า ผมเรียกว่ารถมันรถในตำนานเพราะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ทำเนี่ยก็ทำนานเหมือนกันทำประมาณ 4-5 ปีเลยนะกว่าจะเสร็จได้นะทำประมาณ 4-5 ปีเลย นะครับ ตัว ด้านหน้าไฟหน้าเนี่ยผมมีให้ชุดหนึ่งนะไม่ได้เป็นไฟกระโหลกนะมันจะเป็นงานเหล็กครอบโช้คตรงนี้ไปเลยครอบเป็นแบนไปแล้วก็มีไฟอยู่ลูกหนึ่งแต่มันไม่ค่อยสว่างผมก็เลย เปลี่ยนเป็นตัวไฟตัวนี้แต่ว่ามีให้ไปด้วยนะครับทำสีดำขาวให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับก็ให้ไปด้วยนะประมาณนี้รถทะเบียนคันนี้เป็นชื่อผมเองนะครับผมขายราคานี้ผมให้เลขไปด้วยเลยนะ คือขาดทุนอยู่แล้วแหละแต่ว่านะ ดีกว่าจอไปเฉยๆใครชอบก็มาเอาไปภาษีไม่ขาดนะครับผมเพิ่งต่อภาษีไปเองนะครับแต่ข้อเสียคันนี้คือมันไม่มีที่เก็บของนะ <laughs> ขนาดไอ้พรบภาษีผมยังต้องซ่อนไว้ในนี้เลย นะครับซ่อนของเก่าไว้ นะประมาณนี้นะต้องเสียบไว้หน่อย นะครับเวลาเผื่อโดนเรียกตรวจนะครับทะเบียนมีภาษีครบนะครับโอเค อัปเดตรถที่ร้านหน่อยแล้วกันนะครับ BMW C400 GT คันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถอาทิตย์หน้า นะครับส่วน 650 นะครับมีตั้งแต่ GT มีตั้งแต่ Sport นะครับ GT มี 2 คันเลยนะครับ Burgman 650 มีอยู่ 3 คัน Skywave 650 มี 2 คันทั้งตัวเก่าและตัวใหม่เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าSkywave 400 นะครับมี 2 คันนะครับอีกคันหนึ่งเอาไปเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำอยู่ จอดอยู่เฉยๆก็ยังรั่ว งงปะล่ะ <laughs> รถพวกนี้มันก็อย่างนี้นะมันเป็นรถมือสองบางทีจอดไม่ได้ใช้งานเนี่ยซีลปั๊มน้ำก็อาจจะรั่วได้อะไรได้นะครับก็เราก็ตกซ่อมแซมแก้ไขไปตาม ระยะของมันนะครับ นี่ประมาณนี้นะรถที่เหลือนะครับ ข้างหลังไอ้แถวหนึ่ง นะครับก็สนใจยังไงคันไหนก็กิ้งกลางมานะครับทุกคันมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับทะเบียนแท้ทุกคันนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์ผม 0834414111 นะครับรับสายเองทุกคันขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ